สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลรัตน์พระบรมราชินีนะคะ
อายุโกภวสาเพติโย วิวัมาเตภ วันตรายโย
นะคะแล้วก็ถวายพร้อมกันนะคะท่านผู้มีเกียรติร่วมก็ อริยบทที่เราเป็นชาวพุทธค่ะ
สมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยะถามณิโช ติระโส ยะถา จันตุสัพพะโลก เวนาสตุนาวุตาปจายโนจาภพยังสุขังภปัสสะจะอายุจะสิมานุภาเวนะภาคันตุปเตอันตุเต
ขณะนี้ท่านประธานสงฆ์ได้เมตตานำคณะสงฆ์แบ่งเป็นสองสายแล้วนะคะงดงามเหลือเกินเจ้าค่ะงดงามมากๆโอ้ยผู้กาผู้ยิ่ง สงฆ์ เอองดงามมากเลยค่ะขณะนี้สายที่หนึ่งนะคะท่านพระเดชพระคุณพระครูวิบูลย์วุฒิกรเจ้าคณะอำเภอนามนนำคณะสงฆ์ชุดที่หนึ่งนะคะรับบิณฑบาตจากท่านนายอำเภอและหัวหน้าส่วนราชการนะคะ และชุดที่สองท่านพระครู ท่านที่สองนางสาวสุกัญญาชัยบัณฑิตวิทยาลัยบรมราชชนนีขอนแก่นทั้งสองท่านนี้เรียน ศึกษาระดับปริญญาตรีพยาบาลศาสตร์นะคะ ขอแสดงความยินดีกับ ค่ะก็เป็นช่วง บันทึกภาพ เดี๋ยวชุดต่อไปรอก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะจัดกรรมการอยู่นะคะสถานีฝ่ายสอบสวนนะคะสภ.นามนนะคะโรงเรียนชุมชนยอดแก่งค่ะ สี่ท่านค่ะ โรงเรียนหนองยาป้องสองค่ะ รับแล้วก็รอบันทึกภาพนิดนึงนะคะอย่าเพิ่งเอามือออกนะคะไปสอง แล้วก็ทุนพิเศษนะคะ น้องไหว้สวยๆน้องไหว้งามๆลูกก้มลงนิดนึงแล้วมองกล้องค่ะหันมาทางด้านนี้มองกล้องไหว้งามๆจ้ะลูกเอาไม่ใช่
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวสุกัญญาชัยบัณฑิตนะคะ จบจากโรงเรียนนามนพิทยาคมค่ะ ตอนนี้กำลังจะไปศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาที่วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีขอนแก่นค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ หนูขอขอบคุณอำเภอนามนที่ให้ทุนการศึกษาหนู ไว้ เรียนต่อในระดับอุดมศึกษานะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างมากค่ะ และหนูจะตั้งใจเรียนศึกษาเล่าเรียนขยันหมั่นเพียรประหยัดอดออม ปฏิบัติตัวเป็นคนดี และช่วยเหลือสังคมค่ะ หนู ถ้าหนูจบสำเร็จการศึกษาแล้วหนูจะกลับมารับใช้พี่น้องทุกท่านที่อำเภอนามนค่ะ หนูนางสาวสุกัญญาชมดิตขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววิชยาดาเต็มคงแก้ว กำลังศึกษาในระดับอุดมศึกษา คณะพยาบาลศาสตร์วิทยาลัยพยาบาลศรีมหาสารคามค่ะ ค่ะสำหรับทุนการศึกษาของทางอำเภอนะคะ ดิฉันรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่ได้รับทุนการศึกษานี้นะคะ เพราะทุนการศึกษานี้สามารถต่อยอดชีวิตของดิฉันได้ค่ะ เนื่องด้วย ดิฉันนะคะเป็นคนที่ อยู่ในครอบครัวที่ขาดแคลนเรื่องทุนทรัพย์นะคะ แล้วก็ ครอบครัวมีพี่น้องหลายคนค่ะทำให้ ทุนทรัพย์ที่จะใช้ในการศึกษาในระดับอุดมศึกษานะคะ ไม่เพียงพอค่ะ แต่ว่าทางอำเภอนะคะก็ได้มอบทุนสนับสนุนให้กับดิฉันค่ะ ซึ่งดิฉันได้ทุนเป็น ครั้ง เป็นรุ่นแรกนะคะที่ได้ทุนค่ะ รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่สามารถทำให้ เรานะคะสามารถดำเนินชีวิตได้อย่าง ได้อย่างราบรื่นค่ะ แล้วก็ในการเรียนนะคะสามารถใช้ทุนนี้นะคะในการต่อยอดการศึกษาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจ่ายค่าเทอมหรือว่าค่าอุปกรณ์การเรียนต่างๆค่ะ หากไม่ได้ทุนนี้นะคะ ดิฉันก็คงจะอาจจะไม่ได้เรียนจริงๆค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าทุนนี้นะคะสามารถทำให้ชีวิตนะคะต่อยอดไปได้ไกลยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ ฝากสำหรับน้องๆนะคะที่อยากได้ทุนการศึกษานี้นะคะ เราทุกคนมีความฝันค่ะ แล้วก็ไม่ว่าจะฝันถึงอะไรเนี่ยเราสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ค่ะ ไม่ว่าน้องๆนะคะจะอยู่ในระดับไหนนะคะ น้องๆสามารถที่จะตั้งใจเรียนนะคะ เป็นคนดีของสังคม แล้วก็เป็นคนที่มีจิตอาสา มีความช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ น้องมีน้องทุกคนมีโอกาสที่จะได้รับทุนนี้เช่นเดียวกันค่ะ ขอแค่น้องๆนะคะ ตั้งใจค่ะ แล้วก็มีความขยันหมั่นเพียรที่ สิ่งดีๆก็จะให้ก็จะเกิดกับน้องๆค่ะ ขอบคุณค่ะ